สวัสดีค่ะ เพื่อนๆในเพจใน YouTube และใน Facebook วันนี้จะมาปั่นเผือกนมสดใส่ลอดช่องนะคะ ใช้นมวัวค่ะนมวัว1ช้อน ใส่เกลือด้วยนะคะ ใส่เกลือนิดนึง เกลืออย่าใส่เยอะนะคะ เพราะเดี๋ยวมันเค็ม น้ำเชื่อม ใส่นมข้น น้ำแข็ง1แก้วค่ะ น้ำแข็ง เผือกนี่คือเป็นเผือกนึ่งนะคะ นึ่งแบบไม่ต้องใส่น้ำตาลไม่ต้องใส่อะไรนะคะ ปั่นเผือกคู่กับนมให้ละเอียดนะคะ ส่วนลอดช่องเราไม่ต้องปั่น ค่ะ แตงโมหมดนะคะ แตงโมหมดมะพร้าวหมด แต่มีวุ้นมะพร้าวเหมือนเดิม
แคนตาลูปมีไหมคะ
มีค่ะคาตาลูปมีค่ะ คาตาลูปไม่นมเหมือนเดิม
เดี๋ยวนะเอาแคนตาลูปไม่นมใส่วุ้นสลัด
ได้เลย
ยังไม่กินเลย ไม่อร่อยไม่กินด้วย
เผือกลอดช่องนม30 บาทค่ะ